ภูมิใจไทยแพ้อีกแล้วนะครับนี่คือคำประกาศของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หลังจากเมื่อวานนี้ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวของพรรคภูมิใจไทยถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปร้องศาลบอกอย่าให้ชูวิทย์เนี่ยช่วยสั่งหน่อยอย่าให้ชูวิทย์เนี่ยเข้ามาใกล้พื้นที่หาเสียงหรือว่าเวทีปราศัยของพรรคภูมิใจไทยหลังจากก่อนหน้านี้ชูวิทย์ไปบุกที่ดินแดงจำได้ไหมครับที่โอ้โหเกิดเหตุการณ์ชูวิทย์ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาภูมิใจไทยก็เกรงว่าจะได้รับผลกระทบนะครับก็เลยไปร้องศาลเพื่อขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวปรากฏว่าศาลแพ่งยกคำร้องคุ้มครองชั่วคราวของพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ห้ามชูวิทย์ป่วนเวทีปราศัยพูดชัดเลยครับว่ามันเป็นการจำกัดสิทธิเกินสมควรนะครับคือการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพรรคการเมืองผู้สมัครสสที่อ้างว่าจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนนั้นเนี่ย มันเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญครับใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเนี่ยศาลก็ยกคำร้องดังกล่าวนะ ชูวิทย์ก็เลยบอกว่าภูมิใจไทยแพ้อีกแล้วเหรอนะครับแล้ววันนี้นะครับหลายพรรคปราศัยใหญ่ในกทมนะฮะภูมิใจไทยก็ปราศัยใหญ่นะซึ่งดูทรงแล้วชูวิทย์น่าจะไปชัวร์นะครับเมื่อศาลมีคำสั่งออกมาแบบนี้ชูวิทย์ก็น่าจะไปชัวร์แล้วถ้าไปแล้วมันจะมีสถานการณ์ลุกลามบานปลายกระทบกระทั่งเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับแต่ที่แน่ๆคุณชูวิทย์บอกว่าภูมิใจไทยแพ้อีกแล้วนะก็คือเอามันเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญทีนี้มันมีประเด็นว่า เอาฟังตรงนี้ละกันศาลบอกแบบนี้นะฮะการห้ามไม่ให้จำเลยเข้าใกล้บริเวณหาเสียง ของโจทก์เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินสมควรทั้งที่ยังไม่แน่ใจเลยว่าจำเลยจะเข้าไปในพื้นที่หาเสียงการปราศัยของโจทก์ในวันที่ 12 พฤษภาคมและการกระทำความวุ่นวายหรือไม่หากจำเลยก่อความวุ่นวายหรือใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขตกระทบต่อความปลอดภัยของบุคคลอื่นถึงขั้นที่เป็นการละเมิดกฎหมาย การกระทำของจำเลยย่อมเป็นความผิดที่มีโทษทางอาญาโจทก์สามารถที่จะไปดำเนินการเพื่อระงับความเสียหายได้อยู่แล้วจึงยกคือพูดง่ายๆถ้าชูวิทย์บุกเข้าไปและทำอะไรผิดนะ ไปทำอะไรเสียหายไปทำอะไรหมิ่นประมาทก็ไปฟ้องเลยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายปกติได้เลยนะครับแต่การจะมาขอห้ามไม่ให้ไปตรงนั้นไม่ให้ไปตรงนี้ไม่ให้ทำอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างนี้เนี่ยศาลบอกว่ามันเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพเกินไปนะครับชูวิทย์ก็เลยประกาศว่าภูมิใจไทยแพ้อีกแล้วครับมาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนน้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านนะครับของแท้แน่นอนดั้งเดิมโอ้โหสุดยอดความอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับผมไปหามาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ยฮะของแท้จากมันเป็นสูตรเมืองน่านนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรไม่ใส่มะแขวนหลายคนไม่ชอบมะแขวนนะ กล่องนึงเนี่ยนะครับน้ำหนัก80 กรัมขายแค่เพียง79 บาทเท่านั้นนะครับ ขาย 79 บาทนะ 80 กรัมเนี่ยสวยๆเลยคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่อง Easy ยุคนเพจ Normal ยุคน Easy New Online นะครับ สอบถามทีมงาน เนี่ยรสชาติจัดจ้านกำลังกินเลยไม่เผ็ดมากนะครับผมย้ำนะเป็นสูตรเมืองน่านสูตรโบราณสูตรจากต้นตระกูลนะครับกล่องละแค่เพียง79 บาทนะครับน้ำหนัก 80 กรัมนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคนก็เน้นสินค้าชุมชนช่วยอุดหนุนสนับสนุนชุมชนเป็นทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถูกมากนะครับ ราคาแค่เพียง 79 บาทเท่านั้นกำลังกินกำลังดีเลยนะครับก็แพ็กเกจจิ้งชุดนี้นะฮะจะทำเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะนะมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับพกพาไปรับประทานเอาไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสูตรจากผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะครับที่เอามาค้นหาแล้วก็เอามาผลิตแล้วก็เอามานำเสนอกับคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าของยุคนของชุมชนนะครับ79 บาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่พิมพ์ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ก็มีกดเข้าไปสอบถามกับทางทีมงานได้เลยหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความสอบถามหรือคอมเมนต์ลิงก์ไลน์เนี่ยส่งมาได้หมดครับชุดละแค่เพียง 79 บาทเท่านั้นครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็จะสั่งซื้อรวมกับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของเราซึ่งขายมาแล้วเนี่ยหลายเดือนนะครับอย่างปลาสลิดทอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้1ชุดมี4ตัวนะครับตัวกำลังพอดีทานส่งตรงนำเข้ามาจากอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นน้ำหนักก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ200กว่าถึง300กรัมนะครับคุณผู้ชมครับ4ตัวเน้นๆทอดสดใหม่ส่งถึงคุณผู้ชมมีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่าเข้าไปพูดคุยในลิงก์ไลน์นะครับจะสั่งซื้อทั้งปลาสลิด แล้วก็น้ำพริกกากหมูพร้อมกันไปเลยเนี่ยนะครับก็จะ save ค่าจัดส่งส่งไปทีเดียวเลยครับมันก็จะเรียบร้อยดีหรือไม่คุณผู้ชมก็อยากกินไส้กรอกไหมฮะอันนี้สูตรของยุคนเลยนะครับสูตรของยุคนกับทีมงาน1ชุด199 บาทก็จะมีขนาดตั้งแต่8ถึง10 ลูกน้ำหนักเน้นๆเลยนะครับ400 กรัมแต่ว่าไส้กรอกของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ไปเนี่ยเอาไปเวฟเอาไปทอดเอาไปนึ่งกินได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังดิบอยู่แต่ถ้าเป็นปลาสลิดก่อนหน้านี้เนี่ยสุกแล้วนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่าในลิงก์ไลน์กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยหรือกล่องข้อความครับเพจ Easy ยุคนเพจ Normal ยุคนเพจ Easy New Online ได้ทั้งนั้นเลยนะครับจะสั่งซื้อตั้งแต่น้ำพริกกากหมูใช่ไหมน้ำพริกกากหมู79จะมาถึงปลาสลิดทอด169ไส้กรอกอีก199แล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูแผ่นครับหมูแผ่นนี่จากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผมเนี่ยจะไปเฟ้นหาสินค้าชุมชนตามสถานที่ต่างๆที่ดีที่มีคุณภาพเป็นการส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามจุดยืนของสื่อแบบ Easy New Easy ยุคนนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านช่วยเหลือชุมชนนะครับ หมูแผ่นหนัก 100 กรัมราคาแค่เพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับ 99 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในกล่องข้อความเพจ EasyYukhon เพจ Normal ยุคนได้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะก็สั่งก็มาเป็นชุดใหญ่เลยก็ได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบสามารถสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านได้หลายพื้นที่นะครับไล่ตั้งแต่น้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านปลาสลิดทอดจากบ่อที่ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงไส้กรอกสูตรยุคนแล้วก็หมูแผ่นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ